GMM MUSIC PARADE School TOUR ปี 2 ตอนดาวก๊อปเดือน ร่วมขบวน PARADE โดย ราชเทวีคลินิก จะรักสวยหรือรักษา ราชเทวีคลินิกมีครบ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟปลื้มจิต ปลื้มใจทุกครั้งที่ใช้ไลปอนเอฟ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับกิ่งอีกแล้วนะ กับกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะคะ GMM Music Parade School Tour ปีที่ 2 นะคะ กับตอนดาวก๊อปเดือนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยกิ่งไม่ได้มาคนเดียวนะ มามอบความสนุกถึงโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะคะ มากับ 2 ศิลปินที่ต้องบอกเลยว่าสาวๆกรี๊ดแน่นอนนะคะ ทั้งพาราต้าแล้วก็ The Moose ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก เพราะว่าเขาอยู่ติดกับนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ จะมีลมแรงเข้ามาแบบนี้ตลอดเลย ที่เห็นผมกิ่งนี่นะปิวๆหน้าต้องตาหยีตลอดคือลมมันแรงมากจริงๆนะ และในโรงเรียนเนี่ยนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าบริเวณที่เราจะจัดคอนเสิร์ตกันเนี่ยก็เป็นลานที่มีลมผ่านเข้าตลอดและน้องๆเนี่ยแค่ sound check นะเสียงกรี๊ดยังดังมากเลยนะคะ รับรองคอนเสิร์ตวันนี้ต้องสนุกแน่ๆนะคะเพราะโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีสาวๆเพียบเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ กิ่งต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนของเรา ราชเทวีคลินิกนะคะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส และผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีตัวแทนน้องๆม.6 ค่ะเขาจะพาเราเนี่ยไปทัวร์โรงเรียนนะคะเขาบอกโรงเรียนนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจเพียบเลย แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อยากจะบอกเธอเอาไว้ว่าฉันนั้นรักเธอ คนเดียว
ตอนนี้อยู่กับน้องม.6 นะคะ ที่จะเป็นไกด์พาเราทัวร์โรงเรียนแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวก่อน
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์
ชื่อพลอยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ทั้ง 3 คนจะพาพี่กิ่งไปดูอะไรบ้าง จุดเด่นของโรงเรียนนี้มีอะไรบ้างคะ
เชิญมาทางนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คือกำแพงที่พวกเราสร้างกันมาค่ะ ก็คือเป็นกำแพงที่ว่ามันว่างเปล่าอยู่แล้ว คือโรงเรียนเราส่งเสริมทางด้านศิลปะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เคยเลยวาดกำแพงจากกำแพงที่มันว่างเปล่าเราก็เอามาใช้ประโยชน์ ก็คือการวาดรูปต่างๆขึ้นมาค่ะ
ทั้งแถบเนี้ยค่ะจะมีตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 เลยค่ะ แต่ละห้องแยกกันไป
ว่าฉันจะต้องเสียใจมันคงจะไม่เป็นไรแค่เพียงเธอได้เข้าใจความจริงโปรดจงฟังและ
กำแพงศิลปะนะคะของโรงเรียนนี้เนี่ยสวยมากจริงๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศของคอนเสิร์ตกันหน่อยดีกว่าไหมกับกิจกรรมของเรานะคะ GMM Music Parade School Tour ปีที่ 2 ตอนดาวก๊อปเดือน ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะสนุกขนาดไหนไปดูกันค่ะ
รักจริงเป็นเหมือนกัน เธออาจจะมอง
สวัสดีค่ะ น้องๆมต้นอยู่มอะไรกันคะ
ม.2 ค่ะ
ม2เหมือนกันใช่ไหมวันนี้กิจกรรมจาก GMM Music มีคอนเสิร์ตมาเล่นที่โรงเรียนรู้ไหมมีวงอะไรมามั่ง
เดอะมูดแล้วก็พาราต้า
พาราต้าเดอะมูดเนาะวันนี้รู้สึกไงกันบ้างกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
ดีใจค่ะ
ดีใจแค่นั้นเองเหรอเตรียมตัวร้องเพลงตามเปล่า
นิดหน่อยค่ะ
วันนี้รู้ไหมว่าคอนเสิร์ตของ GMM Music ของเรามีศิลปินอะไรมาเล่นบ้าง
มีรู้ค่ะ มีสองวง มีเดอะมูดกับพาราต้าค่ะ
รู้จักเพลงของพี่ๆเขาไหม
รู้จักค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงใหม่ล่าสุดและเพลงความจริงค่ะ
เพลง
ของเดอะมูด
เพลงอะไรเพลงอะไร
ความจริงของเดอะมูดค่ะ
ชอบไหม The Mood
โอ้ยมึงฟังเลยฟังรอไว้เลยวันนี้เดอะมูดมาเลยฟัง
ได้ไหม พี่ถามหน่อยที่ชอบ The Mood เนี่ยชอบเพลงหรือชอบหน้าตาของเขา
สองอย่างเลยค่ะ สองอย่างอ่ะ
ชอบทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ได้ถ้าได้มาก็ดี
แล้วพาราต้าล่ะรู้จักเพลงเขาไหม
รู้จักค่ะ
เพลงอะไรครับ
ลมหายใจเดียวกัน
ซึ้งนะ
โปรดจงฟังและฟังหยุดฟัง
ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วกับกิจกรรมดาวก๊อปเดือนนะคะ เรามาตามหาดาวเด่นทางด้านเสียงร้อง เห็นบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยนะเขามีแบบว่ามาทั้งแบบเดี่ยวๆ แล้วก็มาแบบเป็นวงด้วยนะคะแอบซ้อมอยู่ข้างหลังด้วย เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าอยู่ชั้นมอะไรกันบ้างคะ
5 ค่ะ
ม .5 หมดเลยป่ะ
5เหมือน
มีชื่อวงไหม
ดีค่ะ
ชื่อวงอะไรคะ
วงกุลสตรีค่ะ
กุลสตรีนะจ๊ะ จะขึ้นไปนั่งพับเพียบร้องเพลงกันหรือเปล่า ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาแข่งคะ
เพลงบ้างไหมค่ะของที่วง The Moose
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อขิมค่ะ
อยู่ชั้นไหนเอ่ยม
อยู่ม.3 ค่ะ
.3 วันนี้มั่นใจป่ะเรามาแบบคนเดียวเลยนะ
ก็มั่นใจ
มั่นใจนะ วันนี้น้องขิมมีเพลงอะไรมาร้องคะ
เพลงรักของ The Moose ค่ะ
The Moose เหมือนกัน
ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า ไม่อยู่กับฉันก่อน อย่าเพิ่งหนี ฉันไป ได้ยินไหม ว่ารักเธอหมดใจ โอ้ จะกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมจ่ายจะซื้อเธอคืนไม่ให้ไป
เท่าไรก็ยอม สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะกับกิจกรรมดาวก๊อปเดือนโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับ น้องพิมค่ะ
กลับมานะ ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า มาอยู่กับฉันก่อน อย่าเพิ่งหนี ฉันไป ได้ยินไหม ว่ารักเธอหมดใจ จะกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมใจ จะซื้อเธอคืนไม่ให้ไป เท่าไรก็ยอม
ปรบมือให้ดังๆเลยนะคะสำหรับน้องๆกับกิจกรรมดาวก๊อปเดือนนะคะเก่งมากๆทั้งสองทีมเลยเป็นไงกันบ้างเห็นฝีไม้ลายมือของเพื่อนๆบนเวที
ร้องเพราะมาก
<laughs> เมื่อกี้ส่งเสียงกรี๊ดกันหรือเปล่าคะเชียร์นะเต็มที่โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราให้น้องๆได้พักแป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่าช่วงหน้านะคะเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังรอคอยเลยกับคอนเสิร์ตของเราทั้งพาราต้าแล้วก็ The Moose ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับ GMM Music Parade School Tour เย้
อย่างน้อยใช้กัน รักด้วยกันไม่หวังอะไร
ตอนนี้นะคะคอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะความสนุกจากพาราต้าแล้วก็ The Moose ด้วยเดี๋ยวเรามาถามน้องๆดีกว่าว่าพร้อมไหมตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นไปสนุกกันเลยเย้
ดอกไม้วันนั้นที่เธอให้ฉันยังเก็บมันไว้ โลกมันเคลื่อนไหวไม่เคยรอใครแต่ฉันยังรอแค่เธอ เพียงแค่หลับตาและใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปลเปลี่ยนไป รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป ได้ เธอเท่านั้นยังคงสำคัญมากหัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้มาเราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รัก ของฉันเสมอเธอคือเธอเท่านั้นขอเสียงคนรักเดียวใจเดียวอีกรอบหนึ่งแล้ว ทุกรอยยิ้มที่เธอให้ฉันเก็บมันเอาไว้ จะเป็นเช่นไรหากไม่มีใครหรือว่าเธอหลงทางเพียงแค่หลับตา แล้วใช้ใจฟังที่ความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปรเปลี่ยนไป รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไหม เธอเท่านั้นยังคงสำคัญมาก เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้น ขอเสียงให้ดูหน่อยแล้ว ขอดูมือทุกคนหน่อยดูมือหน่อยมา มา มา มารูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไหม หัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักฉันรักเธอเธอคือเธอเท่านั้น คือเธอเท่านั้น ขอเสียงคนรักเดียวใจเดียวอีกรอบหนึ่งแล้ว ยินดีต้อนรับสู่มินิคอนเสิร์ตนะครับของพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีคอปอชาวคอปอทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากๆที่ร้องเพลงพวกเรานะครับตะกี้เห็นมี ร้องเพลงใหม่ของพวกเราได้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะครับใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ผลักดันเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาเรียนทุกๆวันนะครับ มันจะผิดหวังหรือมันจะสมหวัง ช่างมันไป ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นได้อย่างน้อยฉันได้ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมาย ถึงเธอขอบุญทุกคนได้แล้ว One, two, three, go! มีใครบางคนให้คำนิยามบ้างไง ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังไม่เคยสนใจได้นะทุกคนได้นะอย่างน้อยฉันแค่ เราได้การไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรแค่นี้อย่างน้อยฉันได้เรียน ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความ ไม่จริงๆขอดูความรักเดียวใจเดียวอีกรอบดูแล้ว One two three go ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่เพียงรอยยิ้มที่เธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง มันคงคุ้มค่ามากมายแต่จะต้องผิดหวังไม่เคยสนใจโทษพบกันอย่างน้อยฉันก็ รักในการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ที่เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่าไง เรามีความหมายมากมายจริงๆขอดูมือสูงๆมามาโว้โว้โว้ยาโว้โว้โว้ โว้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  โว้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  มา อาจจะในบางครั้ง แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาแต่จะต้องผิดหวังไม่เคยสนใจดังๆอย่างน้อยฉันเคยได้ ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรเกินอย่างน้อยฉัน ช่วงนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งโคตรมันเลยเว้ยเรามีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังไม่เคยสนใจ Yeah, yeah, yeah.
วันนี้นะคะน้องๆ โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานีนะคะ เจอกับพี่ๆพาราต้าด้วยสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหม
มันสุดๆมัน
มันสุดๆครับ
สุดๆขนาดที่ว่าลงไปนอนกับพื้นเลย
มาก โอ้โหกิ้งเลยครับกระโดดแบบมันมากเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็คือแบบว่าน้องเขาฟินมากๆนะครับแล้วก็น้องเขาร้องเพลงพวกเราได้หมดเลยแล้วมาถึงเพลงเร็วที่เราแบบเอามา cover นะครับผมก็ สุดเหวี่ยงเลยจนผมเองกระโดด โดดแล้วลงไปคลอง
กระโดดลง
อันนี้เห็นมีลงไปนอนกับพื้นหลายคนเหมือนกันเนอะ <laughs> วันนี้สนุกมากเลยนะคะพูดถึงความประทับใจกันหน่อยเพราะว่ามากันหลายโรงเรียนแล้วเนาะกับกิจกรรมของ GMM Music ค่ะ
ครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงของพวกเราได้นะครับเป็นซิงเกิลเก่าๆนะครับก็ดีใจมากๆนะฮะอบอุ่นนะฮะ
สุดท้ายฝากผลงานวงหน่อยเลยดีกว่า
ครับผมก็ฝากซิงเกิลคือเธอเท่านั้นด้วยนะครับผมนะฮะหรือว่าจะมาพูดคุยกับพวกเราพาราต้าได้ที่ facebook.com/theparataband นะครับผมนะฮะแล้วก็มี IG ด้วยฮะ
IG
ครับ IG กด follow พวกเราได้ที่พาราต้าแบนด์ครับผม
โอเคขอบคุณพาราต้านะคะขอบคุณค่ะ
ขอดูมืออยู่ได้ไหม ฉันตกหลุมรักเธอ หมดทั้งหัวใจ แต่เหมือนว่าเธอนั้นมีใคร อยู่ในหัวใจของเธอเรื่อยมา แต่ใจจะลืมมันก็ยังยากเกินทำใจ อยากเดินออกไปเดินออกไปให้ไกลไกลจากเธอแต่ใจไม่ยอมมันยังคงเรียกหาเพียงเธอยังละเมอเพียงแต่เธอเท่านั้นทุกคน แค่ในนั้นที่เธอเป็นของฉัน เพียงในนั้นที่เราจะเข้ากันมีเพียงเธอและฉันตลอดไป แต่พอถึงเวลาที่ต้องลืมตาก็รู้ ว่าสุดท้ายเป็นได้แค่เท่านั้น ไม่มีวัน ไม่มีเธอและฉันอย่างในฝัน คงต้องรับความจริงว่าฉันคงไม่มีใคร ทุกคนเด็กคณะราษฎรเตรียมโดดโดดโดดว่าช่วยฉันหน่อย ว่าเชื่อว่าเป็นครั้งสุดท้ายฉันแค่เพียงอยากสอบเธอก่อนไป ขอรับคุณในจากเธอคนดีของหัวใจอาจูบฉันหน่อย ให้นานกว่าทุกที่ได้ไหม บอกว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไปกับใครที่เธอต้องการ กลับมาเนอะ ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า ไปอยู่กับฉันก่อน อย่าเพิ่งหนี ฉันไป ได้ยินไหม ว่ารักเธอหมดใจ ว่าเธอกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมใจ จะซื้อเธอคืนนี้ไป เท่าไร ฉันยอม หรือจริงๆเธอไม่ได้โดนลักพาตัวไปแต่เธอเต็มใจ งั้นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมของเธอ
อีกหนึ่งวงนะคะที่มามอบความสนุกในวันนี้กับ The Moose นั่นเองสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยมาพร้อมซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะเป็นไงบ้างมีน้องๆร้องตามกันได้ละ
เยอะเลยครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เห็นคนอื่นร้องเพลงเราบ้างแล้วนะครับ
พูดถึงกระแสตอบรับซิงเกิลล่าสุดหน่อยค่ะ
ดีเลยครับดีมากครับ
ปล่อย MV มาแล้วด้วยเนาะ
ด้วยครับปล่อยมาตอนนี้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ
สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวฝากผลงานซิงเกิลใหม่การดาวน์โหลดแล้วก็การติดตาม The Moose ด้วยค่ะ
โอเคครับจ้าครับนี่
ตอนนี้ซิงเกิลใหม่ก็ปล่อยมาแล้วนะครับผม The Moose นะครับหลังจากที่เราหายไปนานถึงเกือบ3 ปีนะครับตอนนี้ติดตามได้ครับผมที่ The Moose นะครับ facebook.com/themooses นะครับแล้วก็ Instagram ครับ the_mooses นะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
แค่ในนั้นที่เธอเป็นของฉัน เพียงในนั้นที่เราได้คู่กันมีเพียงเธอและฉันตลอดไป แต่พอถึงเวลาที่ต้องลืมตาก็รู้ ว่าสุดท้ายเป็นได้แค่เท่านั้น ไม่มีวันที่เราจะคู่กัน ไม่มีเธอและฉัน
ร่วมขบวน PARADE โดย ราชเทวีคลินิกจะรักสวยหรือรักษาราชเทวีคลินิกมีครบ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟปลื้มจิตปลื้มใจทุกครั้งที่ใช้ไลปอนเอฟ